ขึ้นอีก เสียง ปลอดภัยเด้ ดึงรอบได้ โอ้ยสบาย ก็เรื่องเลยคนเดียวก็ได้ เบาตัวมันน้ำหนักมันทวงเหรอ
เขาต้อง
เอาไปอีกดึงลงไปอีก
ค่อยๆมาลอง
เอาล็อก
โง่ดันไป
โอ้โห ยิงด้วยยิงด้วยครับคือ เราต้องหาจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลางในจุดหมุน พอปรับได้จุดปุ๊บเนี่ยหมุนง่ายเลยน้ำหนักก็ ไม่เทไปทางใดทางหนึ่ง เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแล้วนะครับ มาติดตามความคืบหน้าของมินินะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้พ่นสีรองพื้นไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่านะครับงานที่สำคัญก็คืองานพลิกกระดองนะครับวันนี้ผมจะไปรับ เพื่อนๆจากที่ทำงานเก่านะครับมาช่วยติดตั้งตัวพลิกกระดองนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่โน่นเขาหยุดงานกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า ในขั้นตอนการติดตั้งแขนพลิกกระดองเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับจะมีความยุ่งยากขนาดไหนนะครับคือมันเป็นแขนสำเร็จมานะครับมันเป็นตัวหมุนสำเร็จมาแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาติดตั้งที่รถได้โดยตรงนะครับมันต้องมีการดัดแปลงเสริมตัวยึดนะครับเพื่อจะออกไปหาตัวค้ำตัวพลิกกระดองนะครับให้มันหมุนใช้งานได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราคลิปนี้นะครับเราจะมาติดตามรับชมกันนะครับผมว่าติดตั้งแขนพลิกกระดองนะครับจะเป็นยังไงบ้างจะสำเร็จไหมนะครับ <laughs> ติดตามชมครับคุณผู้ชม ดูความคืบหน้านะครับคือตอนเนี้ยผมได้ พ่นขัดสีโป๊แล้วก็พ่นสีรองพื้นในส่วนล่างนะครับก็ยังเหลือหลังคานะครับแล้วก็ภายในอีกเล็กน้อยนะครับ พวกประตูพวกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือทำไมต้องพลิกกระดองมันจะมีพวกงานใต้ท้องนะครับใต้พื้นที่มันต้องทำสีนะครับมันคือมันเป็นสนิมเป็นอะไรที่แบบ ชิ้นงานขึ้นใหม่ปะผุอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องทำนะครับรถคันนี้ก็ทำข้างนอกข้างใน ทำทุกส่วนทุกจุดเลยนะครับ เพื่อให้ได้ ผลงานที่แบบว่าเนียน เข้าถึงทุกซอกทุกจุดนะครับก็ต้องมีการพลิกกระดองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องพลิกกระดองนะครับ นี่ครับ เครื่องพลิกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอติดตั้งเข้าไปก็จะสามารถที่จะเลื่อนได้ เนี่ยครับมันจะมีแขนสองข้างแบบนี้ซึ่ง มันไม่สามารถที่จะเอาไป ยึดติดตั้งได้เลยนะครับมันต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับก็มีตัวข้างหน้าตัวข้างหลัง สองตัวนี้จะเหมือนกันเลยนะครับคือการทำงานจะเหมือนกันก็คือ ใส่ตัวไหนข้างหน้าข้างหลังก็ได้ นะครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์พลิกกระดองนะครับ เครื่องปิ้งหรือว่า เครื่องปิ้งเครื่องพลิกกระดองตัวถังอะไรประมาณนี้นะครับไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนร่วมงานนะครับที่ทำงานอู่เก่าที่ผมย้ายออกมานะครับเพื่อจะมาช่วยติดตั้งตัวนี้นะครับผมเป็นช่างสีเนาะมันก็เลยไม่ถนัดไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง เชื่อมตัดเหล็กนะครับออกแบบจุดยึดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นงานคนละสายกันนะครับก็ต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้องที่เป็น สายงานช่างเคาะตัวถังสีรถยนต์นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ปทุมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปทุมแล้วผมก็จะขับรถลงไปรับ ลุงคอน กับเสือน้อยนะครับเป็นช่างเคาะที่อู่ทำงานเก่านะครับอู่จอกาลาด ให้ขึ้นมาช่วยทำงานวันนี้อากาศดีเนี่ยอากาศครึ้มๆแบบนี้น่าจะทำงานเย็นสบายดี ไปเดินทางกันครับคุณผู้ชม ไปครับเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนต้าวีนะครับ จากปทุมลงไปนนทบุรีนะครับก็20 กว่ากิโลนะครับเดินทาง30กว่านาทีไปครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกัน ที่อู่จอกาลาดอีกทีนึงครับผม ถึงแล้วครับผม 7:30 นี่นะครับสถานที่ที่นี่ก็คุ้นเคยนะครับเป็นสถานที่ทำงานเก่า ตอนที่ผมย้ายออกไปจากที่นี่นะครับเพื่อไปทำ ของตัวเองนะครับ <coughs> นี่ยังจำห้องพ่นนี่ได้ไหม ทำคลิปบ่อยๆก็ส่วนใหญ่คลิปช่วงแรกๆนะครับก็จะทำอยู่ที่นี่นะครับเฮ้ยมีแมวด้วย เมียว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  เมียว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  เมียวมีแมวด้วยนะ ลุงคอนยังไม่ตื่นแล้วเนี่ย <laughs> ตื่นแล้วแหละอยู่ข้างในแล้วแหละนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอู่เดิมนะครับ ที่เคยทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็ ย้ายออกไปนะครับย้ายออกไปได้สัก7 เดือน8 เดือนแล้วล่ะมั้ง ดูงานที่นี่นะครับ งานที่นี่ช่างเคาะที่นี่นะครับจะแบบเจอรถโหดๆทั้งนั้นนะครับผม รถพลิกคว่ำตะแคงอะไรเงี้ยโหอันนี้สงสัยคว่ำมา นี่ครับการจัดร่องทำสันจัดทรงนะครับ โน่นเลย ยับเลยแหละอันนี้ชิ้นงานนี้น่าจะเปลี่ยนนะครับ งานที่นี่ก็จะเป็นรับรถประกันซะส่วนใหญ่นะครับ ทีมงานพร้อมแล้วครับพร้อมออกเดินทางตอนนี้ จะเท่าไหร่แล้วจะ9 โมงแล้ว <laughs> จะ9 โมงแล้ว ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยมาเดินทางครับ
แต่สิเป็นไปบ่ได้เนาะไม่เนาะที่ไปบีบปึ๊บ อันซ้อน เออเมื่อกี้ว่าใช่ย้อนซ้อนมามันหนีไป
มาถึงก็ไม่รอช้านะครับ เขียนแบบวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำคานเหล็ก ตรงนี้นะครับเพื่อเอามาต่อกับแขน ตอนนี้วัดขนาดได้แล้วก็ เจาะนะครับเพื่อ จะ เอาไปขันน็อตร้อยกับตัวถังนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมไปเอาแขนมันออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับคือเครื่องตัวพลิก กระดองนะครับเอามาทาบเพื่อจะวัดระยะแขนมัน เราจะสร้างฐาน นี่ครับสร้างฐานตัวนี้จะเป็นเหล็กที่เอา ยึด กับอะไรเนี่ยรูโชค รูช่วงล่างนะครับ ก็จะสร้างจุดยึดตรงข้างในนี้ก่อนนะครับ ใส่กับหัวโชค ก็สร้างจุดยึดเสร็จก็ขันใส่กับหัวโชคแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะต่อแขนออกมาเพื่อจะสวมกับตัวบูทตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ใส่แขน ตัวนี้ลงไปแล้วนะครับก็เหลือ ต่อตัวนี้ออกมาเพื่อจะสวมใส่กับแขนนะครับก็คือเป็นเหล็กบูทอีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นทำเป็นฐานนะครับ ตอนนี้เสือน้อยรับหน้าที่ข้างหน้า ลุงพรรับหน้าที่ตัวข้างหลังนะครับ นี่ครับตัวแขน จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้เป็นบูทนะครับที่จะเอาไปติดกับตัวโครง แล้วก็มันจะมาสวมกับ แขนของเครื่อง อีกทีหนึ่ง หาตำแหน่งนะครับหาตำแหน่งแล้วก็แต้มแล้วก็จะเอาออกมาเชื่อมข้างนอกนะครับ พอได้ตำแหน่งปุ๊บก็จะทำที่ค้ำ อีกต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เอาแขนให้มันได้รูปก่อน
แบบดีมีทีมไง
ครับคุณผู้ชมตอนนี้หาตำแหน่งได้แล้วนะครับ อันนี้ ของตัวท้าย หาตำแหน่งที่ยึดได้แล้ว ตัวข้างหน้าเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เสือน้อยก็กำลังเอาออกมาเชื่อม ความแข็งแรงนะครับก่อนที่จะติดตั้งเข้าไปใหม่ นี่ครับผมตัวนี้ต้องสร้างขึ้นมา คงต้องสร้างทุกรุ่นน่ะที่มีการพลิกกระดอง <laughs> อันหลังเดี๋ยวรอตู้เชื่อมอยู่ เวลาเราวางตำแหน่งเสร็จนะครับเราก็จะแต้มเชื่อมแต้มไว้ นะครับแล้วก็จะยกออกไปเชื่อมข้างนอกนะครับเพื่อความแข็งแรง โอ้ต้องหาเสียบขึ้นด้วยเอานี่ย้อนลง ไอ้ทาง นักตายเดี๋ยวเล็กทำนี้ก็ได้ แบนดิ นี่วะ
ผมลงไปใหญ่เลย
เริ่ม ปั๊บเอาออกก็ได้ เราติดตั้งขาเสร็จนะครับเราก็จะ <coughs> เอาแขนมันมาสวม หน้าได้แล้ว ไปข้างหลังต่อครับ ทีนี้เหลือตัวหลัง ตัวหลังก็เหมือนกันเลยครับหาตำแหน่งโอ้เบี้ยวแล้วเนี่ย <laughs> มันถอย หาตำแหน่งนะครับแล้วก็ เชื่อมแต้มไว้แล้วก็ถอดออกไปแล้วก็เชื่อมแข็งแรงแล้วก็เอากลับมาติดตั้งเหมือนเดิมนะครับทำแบบเดียวกันเลยแต่ตัวหลังเนี่ย คงต้องมีที่ค้ำนะครับคงต้องมีที่ค้ำเสริมอีก เพราะว่าแป้นยึดคานมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ตัวนี้แต้มแขนหลักเข้าไปก่อนนะครับนะครับ นะครับต่อไปก็เชื่อมเสริมความแข็งแรงนะครับ
กินโค้งไหลเหรอ ตั้งว่าเขาปาก
แอคก็แล้ว ร้อนนะ นี่ มันที่เลยจาก
ตาเหลี่ยมเลย
ลงบาง
บางๆไป
เอียงแรงแซงแรงแซง เอาไหม กลับ
ลง
ลงแล้วลง
ไป เอาง่ายหมดเลย
องศา นี่ซ้ำกันมันสองขา
เดี๋ยวจะขีดตารางเดี๋ยว
พอติดตั้งแขนตัวนี้นะครับ มันไม่เหมือนข้างหน้า ตัวค้ำมันไม่มีนะครับเราก็เลยต้องทำตัวค้ำ
แกมไว้
ทำตัวค้ำนะครับทำตัวค้ำเพื่อ ไม่ให้มันกระดกเวลาเราขึ้นนะครับ มันก็จะตัวนี้มันก็จะช่วยล้างไว้หน่อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับต่อไปเดี๋ยว ยกลอยขึ้นนะครับเพื่อจะเอาเตียงออกแล้วก็เราจะได้สอดคานตัวนี้นะครับเพื่อบังคับนะครับไม่ให้ ตัวพลิกกระดองสองอันเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับเราจะล็อกตัวกระดองไว้ไม่ให้มันแยกออกจากกันเวลาเราขึ้นหรือเวลาเราจะเคลื่อนย้ายนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้น แม่แรงตรงนี้ยกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จะเอาเตียงออกครับ ขึ้นนะครับขึ้นเพื่อยกให้ลอย มันสิมีสลักเสียบเทละขันกันมันสุดป้อม เดี๋ยวขันจุดยึดให้แน่นก่อนนะครับ โอ้จะได้ลองพลิกแล้ว ติดตามครับติดตามไอ้คนที่ติดตั้งนี่ก็ยังลุ้นๆกันอยู่นะครับ <laughs> งานแบบนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับไม่ค่อยได้ทำเดี๋ยวไป หาประแจมาจุดยึดก่อนให้แน่นหนาเดี๋ยวมาพลิกกันครับ
ตีนะวะ
พอเดี๋ยวเอาลงเด้อบ่ะ ลงให้มันติดกับไปนี่
ใช่
เอาลงให้มันขำกับไปนะหมุนลง
มันบนนานไปไหนได้
เอานี่ย่ำ อ่ะลอกน็อตทั้งหนามัน
ใช่
นี่ มันปลอดภัยเด้ <laughs> ลอกหลายจุดเด้
ปลอดภัยไว้ก่อน แน่น
อีก เลยขอดำลงไปอีก พอ
ลบอยู่นี่
ต้องแงกเลยเด้เตรียมสิหมุนเลยเด้ ลงมันตามตึก เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวขึ้นแม่แรง ขึ้นตัวยกนะครับให้พื้นมันลอย เหนือจากคาน
ล็อกล้อไว้หรือว่าไง
สูงพอเลย เอาละอันนี้ก็ เบิ้งฐานเห็นไหม ไปได้
มาอีกมาอีก
ติดบล็อกติดมันขึ้นอีก
ปิดปิดปิด ปิด
อ้าวดึง
มา
ไป ดึงไป อีก
หนักอยู่ตัวนี้
เอา อู้หนักเกือบจน เอาปล่อยล็อก เสือปล่อยตัวล็อก เอาเดี๋ยวก่อนล็อก ช่วงมันกลับขึ้นนี่เนาะมันสิรับน้ำหนักเนาะ
พูดหนักอยู่ตัว
ย่ามาลงเลย คือว่างวยครับกู
แก้ม
สวยงาม โอ้ได้แล้วครับ หาจุดแข็งแรงดีนะ โอ้ จะโยกด้วยก่อน
สุดยอด
นี่ดี เสือปลดล็อกล่องเขื่อนใหญ่เบิ้ง <laughs> สุกเบิ้งวันนี้โอ้อันต้องเขื่อนใหญ่เด้ เรียบร้อยครับ พลิกได้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวจะลองเคลื่อนย้าย
รถระเบิดทางนี้
เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้แล่นได้แล้ว เข็นได้ โอ้ เพราะว่าตอนเนี้ยน้ำหนักมันลงมาผีหลาย
ยังไงวะ
เดี๋ยวนะ
น้ำจอดในทางนี้มัน
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้รู้สึกว่า น้ำหนักตรงท้องมันเนี่ย มันจะไม่ balance เท่าไหร่นะครับท้องมันจะหนักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนด้วยการ ยกตัวรถนะครับให้มันขึ้นไปหาจุดหมุนอีกทีหนึ่งนะครับมา ลง รถเราขึ้นเกานี่ก่อน เจ้าดึงไว้เด้มันตีเนี่ย ดึงไปหาเจ้าของแล้วก็จ้องไว้เด้อจ้องเล็กดำไว้
เอาบ่
โอเคนี่ก่อนปลดล็อกได้แล้ว รถเราว่าเสือสิปล่อยลง
ไปเดี๋ยวนะ
มันฝืนบ่พวกไปอีกบ่
เนี่ย
เดี๋ยวได้สิซุกไป
ดันน่ะ
ยันรถไปโอ้โหรถไหลบันลืมล็อกหลอก
พูดหนาเลย
หนักแล้ว ว่างอยู่
ว่างแล้ว
ปล่อย
โอ้สุดยอด
ลืมล็อกล้อปล่อย
อ้าวมันก็นั่งก็เท่านี้ตัวนี่
ฮะ
มันใส่กำลังแกเวลา
ตอนที่ขึ้น
บีบไปแม่
แมนแต่ว่าขันมันในก้อนปล่อยลงอีกแต่ว่าขันขึ้นอีกอ่ะ ขึ้นตัวเนี้ย ขึ้นตัวนี้อีกน้ำหนักของมันถึงขึ้นมาหาหัว
อืม
เอามาอีก แป๊บนึง ครับตอนนี้เราได้เอาขึ้นอีก สัก6 นิ้วนะครับแล้วจะมาลองหมุนอีกว่ามันจะแตกต่างกับอันดับแรกไหมไป ปลดล็อก
เอา
ปลดล็อกแล้ว
เอา
ดึงล็อกได้ โอ้ยสบาย ก็เรื่องเลยคนเดียวก็ได้ เบาตัวมันน้ำหนักมันทวงเหรอ
เอาต้อง
เอาไปอีกดึงลงไปอีก
ค่อยๆมาแล้วรอบ
เอาล็อก
โอ้ลั่นไว้ลั่น
โอ้โห ยิงด้วยยิงด้วยครับคือ เราต้องหาจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลางในจุดหมุน พอปรับได้จุดปุ๊บเนี่ยหมุนง่ายเลยน้ำหนักก็ ไม่เทไปทางใดทางหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงคอนนะครับแล้วก็น้องเสือน้อย นะครับเพื่อนที่ทำงานเก่านะครับต้องอาศัยนะครับต้องอาศัย ฟังผมคนเดียวเนี่ยไม่ได้เลยงานแบบนี้ ได้นะครับติดตั้งได้เป็นที่เรียบร้อยดีนะครับได้ใช้งานแล้วเครื่องพลิกกระดองซื้อ มาดองไว้ <laughs> ไม่ได้ใช้ คันก่อนได้ใช้ท่อนเดียว 240Z ได้ใช้ท่อนเดียวนะครับเนื่องจาก คิดเองหาวิธีติดตั้งเองก็เลยได้พลิกตัวเดียวนะครับทีนี้ได้ใช้แบบสมบูรณ์แล้วนะครับ สวยงามเลยครับโอเคนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับผม ถือว่าเป็นแนวทางนะครับต่อไปผมก็จะจัดการช่วงล่างให้เสร็จแล้วก็ให้มันจบช่วงล่างแล้วก็จะเอาลงนะครับแล้วก็จะเอาลงแล้วก็จะทำ สีภายนอกเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับคือเราต้องจบช่วงล่างก่อนเพื่อมันมีอะไรนะครับภายนอกเวลาถ้าเราทำสีเสร็จน่ะถ้าเกิดมันเกิดความเสียหายเนี่ย
เอาพี่
มันจะเป็นเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำข้างล่างก่อนแล้วก็พลิกกลับลงมา
ส่งอะไร
ค่อยจัดการข้างนอกนะครับโอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับ
แค่อยู่ไหนล่ะ
ภารกิจติดตั้งตัวพลิกกระดอง
ตัวนี้
เสร็จเรียบร้อยดีสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะครับผมโอ้ต่อไป
เขาสิมาเด็ดที่เรื่อง
ทำต่องานได้สบายเลยครับผม
ต้นนี้
ขอขอบคุณนะครับลุงคอนกับเสือน้อยเดี๋ยวขอบคุณก่อนลุงคอน ขอบคุณครับ
ครับ
เสือน้อยขอบคุณครับนะครับมาช่วยแบบนี้วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดงานด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ถ้าได้แนวทางอะไรยังไงนะครับ
ใช่เลยเหรอครับ
ก็ฝากติชมด้วยนะครับผมว่าควรจะทำยังไงต่อนะครับเพราะว่านี่เราก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นมือใหม่นะครับก็หาข้อมูลวิธีการพลิกต่างๆนะครับก็มาติดตั้งด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีสะสมมานะครับก็สามารถทำงานได้แต่ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ทำงานประเภทนี้อยู่บ่อยๆนะครับ มีไอเดียนะครับมีอะไรที่มัน น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ช่วยฝากคอมเมนต์แนะนำกันด้วยนะครับ พวกเราก็ยังมือใหม่อยู่นะครับ การติดตั้ง อย่างนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ใน มืออาชีพที่ทำงานบ่อยๆอยู่แล้วอาจจะเห็นจุดบกพร่องต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อู้สวยงาม ดึงดูสองขางเลยแหละเอาไว้ก่อน เอาลงทางเก่าเด้อ อู้หู
โอ้ยพ่อใหญ่หมุนผู้เดียวเลย พ่อใหญ่หมุนผู้เดียว ไปเดียวก็ได้ ว่าที่ว่าเรา ใส่อะไรต่อว่า
ยาวเลยสุดยอด
เอากระเป๋าเนี่ย ได้ ระวังมันลอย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 เลยลอยเลย
เอาดึงไว้ดึงไว้มาทางนี้ อย่าให้ตกร่องนะ
เอาไอ้น้องมันขึ้นเนี่ย
มันย้อนลงทางบนนี้ได้